ทริปนี้เรามีความตั้งใจไว้ว่าจะไปนอนริมแม่น้ำสาละวินที่บ้านสบเมยหรือท่าเรือสบเมยนะครับ
สวัสดีค่ะ กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมัน แล้วกดปุ่มสีเขียว ขอขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
จากทางเข้าบ้านแม่ขะตวนขับเข้ามาประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ โลนะครับ ทางดีตลอดนะครับ ก่อนที่เราจะเลี้ยวขวาเข้าทางลูกรัง จากจุดตรงนี้เองถนนค่อนข้างที่จะลื่นนะครับเพราะว่าเป็นทางฝุ่น
รถเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
และก็เป็นทางลงค่อนข้างที่จะชันหน่อยนะครับ
เป็นอะไรไหมครับพี่
แล้วก็บวกกับเป็นร่องน้ำร่องล้อ
ไม่เป็นไรนะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ่ะ เขงผมไปนะครับ
เกือบเอาตัวเองไม่รอดเหมือนกันนะครับ แต่ก็ดันมีน้ำใจจะไปช่วยคนอื่น จากจุดที่เราเลี้ยวขวาเข้ามาวิ่งไปอีกประมาณ สิบสองกิโลเราจะถึงป้ายมหาชน
เอาเรื่องเลยเพราะว่ามันเหมือนเป็น
ที่นักท่องเที่ยวต่างนิยมถ่ายรูปก่อนเลี้ยวขวาเข้าไปอีกสิบแปด
เป็นฝุ่นฝุ่นแป้งนะครับอย่างเงี้ยมันลื่นนะ
กิโล บางจุดก็จะมีหินลอยซ่อนอยู่นะครับ นี่แหละครับสภาพถนนเวลาที่ตามรถคันอื่นนะครับ
เอ้ย เอ้ย
ฝุ่นตลบอบอวนเลย
โอ้ย โอ้ย ดูแสงพระอาทิตย์ส่องดีครับ สี่โมงครึ่งแล้วพระอาทิตย์ ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้ว นู้นหนทางยาวไกลเลยเส้นนู้นนู่น ดูดิ
จุดนี้มอไซค์ใหญ่ก็ล้มกันหลายคันนะครับ
เนี่ยมันเป็นฝุ่นอย่างเงี้ย เห็นไหม
โดยเฉพาะมอไซค์ที่บรรทุกของหนักๆก็ต้องให้คนซ้อนลงเดินเพื่อความปลอดภัยนะครับ
นี่คือรอยเท้าผมคิดว่าน่าจะเป็น กลุ่มแม่บ้านอ่ะอาจจะแบบ ไม่ไหว ไม่ไหวเขาต้องลงเดินเห็นไหม เข้าเขตหมู่บ้านนะครับ ชะลอความเร็ว บางทีฝุ่นเฟิ่นมันไปเกาะตามเสื้อพงเสื้อผ้าที่เขาตากเอาไว้นะครับและเด็กๆก็เนี่ยอยู่กันเยอะเลย เดี๋ยวมันจะเกิดในสิ่งที่ไม่ดีขึ้นมาเนาะ เราช่วยกันเซฟกันดีกว่า ไม่มีลิงด้วย
เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของที่นี่นะครับ
จ๊อ
เวลาใครไปใครมาก็ต้องพูดถึง
สวัสดีครับ กอเซโลไปด้านนี้ไหมครับ
คือเด็กๆครับ เด็กๆเวลาเห็นพวกเราหรือเห็นคนแปลกหน้าจะยกมือไหว้นะครับ
ขอบคุณครับ เราค่อยๆกระดึบกระดึบเนาะเพราะฝุ่นมันฟุ้งจริงๆ ลุยขนาดแบบนี้โดยที่ผมเข้าเกียร์ว่างเลยนะ อาศัยเอาเบรกเข้าช่วยหนักๆหน่อย รู้เมื่อกี้ลองใช้เขาเรียกเอ่อ engine brake หรอหรือใช้เกียร์เข้าช่วย ผมเกรงว่ามันจะฉุดกระชากโซ่จนเกินไป
เตือนนะครับ เทคนิคนี้ผมใช้เฉพาะผิวทางลงที่เป็นแบบนี้นะครับ
อันนี้ก็ เลียนแบบพวก เหล่าที่เขาอยู่
เราอย่าเอาไปใช้กับทางลงที่เป็นถนนดีถนนดำนะครับ
คนในท้องที่นะครับเขาก็ใช้กันแบบนี้ที่ผมเห็นมาบ่อยๆนะ
จะส่งผลทำให้เราเบรกรถไม่อยู่เลยนะครับ
ไปด้านนี้ถูกแล้วใช่ไหมครับ กอเซโล อีกไกลไหมฮะจากนี้ครับ ไกลอยู่ โอเค อืมอืมเคยมาทางสิบแปดโล
เลี้ยวซ้ายที่ศาลานะครับพี่
อ๋อเดี๋ยวซ้ายศาลาใช่ไหม
ป้ายเขียนไว้อยู่พี่ครับ
โอเค โอเค
ไปไปเรื่อย
ขอบคุณครับ ไอ้ริมน้ำนี่เขายังให้กางเต็นท์ได้นอนอยู่ได้ไหม
สาละวินจะเรียกว่าแม่น้ำสายสุดท้ายก็ว่าได้เนื่องจากแม่น้ำสาละวิน
ริมน้ำอะครับ ริมน้ำริมน้ำสาละวินอะเขายังกางเต็นท์ได้อยู่เนาะ
มีความยาวตลอดสายมากกว่า สองพันแปดร้อยกิโลเมตร
ใช่
จึงทำให้สาละวินเป็นแม่น้ำนานาชาติสายสุดท้ายของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ที่ยังคงหลากไหลไปตามภูมิประเทศต่างๆได้อย่างอิสระ
แว้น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  แว้นแว้นแข่งกันนะ <laughs> ลุงจะล้มแล้ว ลุงจะล้มแล้ว เอ้ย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  ไปก่อนนะ หลบป่าหน่อยสิ อะไร ไม่หลบเหรอ งั้นป่าไปนะ ไป ซ้ายนะฮะ เลี้ยวซ้ายฮะเลี้ยวซ้าย ปิ้วนี่เจอป้ายด้วย
พอเราเลี้ยวซ้ายมาสักพักก็จะเป็นถนนดำนะครับ แต่ก็เป็นถนนดำแค่ช่วงสั้นๆนะครับอย่าเพิ่งดีใจไป
บ้านบุญเลอสิบห้ากิโล พี่ครับลงไปท่าท่าเรือก็ลงเส้นนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ถึงแล้วครับมุมมหาชน เช็คเส้นทางกันอีกสักรอบนะครับ เพราะว่าตอนนี้สัญญาณโทรศัพท์ของผมใช้การไม่ได้แล้วครับ
มีอีกหลายคันเลยตามหลังมาล้มกันระเนระนาดเลย
ขออนุญาตถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยนะครับ เพราะว่าใครไปใครมาก็ต้องถ่ายรูปคู่กับป้ายนี้ จากจุดนี้ระยะทางที่ผมจะไปเหลือ ยี่สิบเอ็ดโลนะครับ
ห้าโมงแล้วครับ
ถ้าไปบ้านบุญเลอจะอยู่ที่สิบห้าโล
วันเดียวพิชิตสองดอย ในรอบบ่าย
หรือถ้าไปกอเซโลจะอยู่ที่
ไป ลุย
สิบแปด โลนะครับ จากจุดป้ายนี้นะครับ
ดูสภาพ เอ้ยเอ้ย บายบาย เลี้ยวขวา
กอเซโลเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกที่สวยแห่งหนึ่งของจังหวัดแม่ฮ่องสอน
สวัสดีครับ
มักจะผ่านตาในโลกโซเชียลและกลายเป็นที่เลื่องลือของผู้คนที่ชื่นชอบท่องเที่ยวชมธรรมชาติ
สวัสดีครับพี่
หมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบซึ่งปลูกอยู่ตามแนวเขตชายแดนมีบรรยากาศโอบล้อมด้วยขุนเขาและทะเลหมอก
โอ้ดูเด็กๆเยอะมากเลยเด็กๆก็
ประชากรส่วนใหญ่เป็นพี่น้องชาวกะเหรี่ยงประกอบอาชีพทำการเกษตรทำไร่หมุนเวียน
ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าบ้านเขาก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหละ มีแต่คนเข้าแวะเวียนเข้ามากันเยอะ
ชุมชนส่วนใหญ่อยู่ในแนวเขตป่าสงวนของอุทยานแห่งชาติสาละวิน
สวัสดีครับ บ้านน่ารักจัง เพื่อนๆกอเซโลรถติด เจโด มาถึงหกโมงพอดีเลยใช้เวลาสามชั่วโมงนะครับ
จากจุดนี้ต้องเดินทางลงไปอีกสิบกิโลนะครับ
ไม่มืดไม่ใช่เรา ก็ผมเองก็ถึงกอเซโลแล้วนะ เดี๋ยวนี้กอเซโล ก็มี จุดกางเต็นท์เยอะมากเลย เยอะจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะช่วงเทศกาลน่ะกอเซโลรถติด นี่ผมเลยหนี ลงมานอนที่แม่น้ำสาละวินนะครับ นี่แหละ ความตั้งใจของผมก็คืออยากจะมานอนที่นี่บ้านสิบ้านอยู่หลังนึงนะครับก็อยู่กันพร้อมครอบครัวก็ได้ถามนะครับว่าท่าเรือไปไกลไหมเขาบอกว่าอีกสองโลนะ ไป เวลามันมืดมันก็ ก็วางเวงเนาะดูดีครับค่ะ และมีอยู่คันเดียวอ่ะ น้อยคนที่จะลงมาที่นี่นะครับ มีแต่คนบ้า อย่างผมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปลุย เห็นแสงแห่งความหวังแล้วนะครับ ด้านล่าง มีไฟ ก็ต้องมีหมู่บ้าน โอ้ย ตอนนี้ผมค่อนข้างจะหิวแล้วก็อยากอาบน้ำมากๆเลย หายใจไม่ออกเพราะว่าฝุ่นเต็มๆเลยนะครับตามพวกรถ นักท่องเที่ยวขึ้นมาค่อนข้างจะจำนวนเยอะมากและฝุ่นตลบอบอวนเลยครับ โอ้ยด้านล่างเห็นไฟแล้ว เราน่าจะถึงแล้ว โอ้ย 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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยเราน่าถึงแล้วนะ เออสสชเพ ไป ถามทางหน่อยครับไปท่าเรือไปด้านไหนครับ อีกไกลไหมฮะ ขอบคุณมากครับ
ชาวบ้านที่นี่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ
ขอบคุณครับ เราถึงท่าเรือแล้ว
หลังจากนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปตอนกางเต็นท์ให้ดูนะครับเพราะว่ามันมืดมากๆ
สุดสารวิน ถิ่นศพเมย
อาศัยไฟแค่หน้ารถกับไฟฉาย
โอเคถึงแล้ว ข้าวก็เตรียมมาจากบ้าน หุงเผื่อพรุ่งนี้เลยก็ได้นะ ใส่น้ำ โอเค พร้อมเสิร์ฟ แล้วก็ย้ายไปที่เตา พึ่ม โอเค ข้าวเราน่าจะได้ละ ว้าวเป็นไง สวยสวยงาม สวยงามอยู่แท้ เป็นไงบ้างผมหุงข้าวดีไหม โอเค สวยงาม สวยงามครับ ผ่าน เดี๋ยวก็ทอดไข่เจียวต่อลุย ต่อไปก็เหลือเมนูไข่เจียวนะ อ่ะดูนี้ก็ได้ ใส่น้ำปลาไปหน่อยนะ ตัดใจเอาสองฟองเลยนะ ตั้งไฟอีกรอบนะ พรึบ ลองดู work ไหม บอกเลยว่ากลิ่นหอมมาก บอกเลยนะครับว่ากลิ่นหอมมาก กับข้าวสวยปลากระป๋อง ขั้นตอนนี้คือสำคัญมากเลยนะ ขั้นตอนเนี้ย โอ้ ผมทำได้ด้วย พอแล้วนะ ผมว่าปิดแก๊สละ โอเค น้ำมันเยอะ สะเด็ดน้ำมันน้อย น้ำมันออกหมดแล้วนะครับ สุดติงกระดิ่งแมว แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ นี่ ผมว่าลาบไปเลย เยิ้มอย่างเงี้ย ออกมาจงออกมา สุดยอด เนี่ยแหละ ทีเด็ด เพิ่มความอร่อยนะ พริกน้ำปลา เนี่ย สุดยอดแล้ว อ่า อย่างน้อยมันก็ช่วยดับกลิ่นคาวปลาป๋องได้นิดนึง อืม มันเข้าเนาะ
สบหมายถึงการพบกันมาบรรจบที่ปลายสุดแม่น้ำหรือปากน้ำ และคำว่าเมยหมายถึงชื่อแม่น้ำเมยที่ใช้แบ่งอาณาเขตระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่า
สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เดี๋ยวจะเดินทางกลับเข้ากรุงเทพแล้วนะครับ ไปเข้าดาวกับที่บ้านทริปแค่สองวันหนึ่งคืนนะ ทำได้เท่านี้ก็ถือว่าสุดติ่งแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับ ซ้ายมือนี่คือ แม่น้ำเมยนะ ส่วนขวามือนี่คือแม่น้ำสาละวินมามันจบกัน เขาก็เลยชื่อว่าสบเมยนะครับ เดี๋ยวเก็บตรงเก็บเต็นท์อะไรเสร็จก็มีโอกาสจะขี่มอเตอร์ไซค์ ด้านล่างไปหามุมถ่ายรูปกันนะครับ น้ำค้างก็แรงมากเหมือนกันนะครับ อันนี้แหละครับต้นกำเนิด ของทะเลหมอกกอเซโล ที่ขึ้นชื่อ นี่คือเครื่องทำหมอก ของกอเซโลนะครับ สภาพ โอเค กินกาแฟกัน น้ำ ร้อนละ เอาง่ายๆกาแฟซองเนี่ยแหละครับ ยังไม่มีงบซื้ออุปกรณ์ดริปนะครับ อยากได้ก็อยากได้ เกรดดีๆหน่อยเนาะ ง่ายสุดละ เดี๋ยวโอกาสน่าจะมาดริปกาแฟโชว์ให้ดูนะครับ ว้าว สนใจไหม บรรยากาศดีมากๆเลย เนี่ยแหละครับสิ่งที่เราตามหากัน อาหารเช้าครับ ฮอทดอก ใส่เลย ผมโรยละ
แม่น้ำสาละวินถือเป็นแม่น้ำนานาชาติ เป็นแม่น้ำสากลที่มีต้นกำเนิดจากการละลายหิมะบนเทือกเขาหิมาลัยในแคว้นทิเบต ไหลผ่านมาทางตอนใต้ของประเทศจีน ชาวจีนจึงเรียกว่านู่เจียง ก่อนสายน้ำจะไหลผ่านทางตะวันออกของประเทศพม่า
หมอกแน่นๆเลยครับสวย
และทางตะวันตกของประเทศไทย โดยไหลผ่านตามแนวเขตแดนประเทศไทยและพม่า
ๆ ด้านนี้
เป็นแม่น้ำกั้นพรมแดนที่มีความยาว
น่าจะมาจาก เอ่อสามแลบนะครับ
หนึ่งร้อยสิบแปดกิโลเมตร ก่อนไหลออกจากประเทศไทยบริเวณบ้านสบเมย อำเภอแม่สะเรียง
แม่น้ำ
จังหวัดแม่ฮ่องสอน
แม่น้ำสองสี
แล้ววกกลับเข้าประเทศพม่าอีกครั้ง ก่อนไหลลงสู่ทะเลอันดามันที่เมาะตะมะในเขตประเทศพม่า
เดี๋ยวเขาอาจจะรอสมงเสบียงนะครับ เด็กๆเดี๋ยวจะ อาจจะรับจ้างขนของกันนะครับ